พี่จ๋าเอามือถือดูมันเอามานี่เอามา พี่จ๋าทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็ใครใช้ให้แม่แกกับแกเข้ามาในชีวิตพ่อฉันทำไมล่ะ รู้ไหมว่าทำให้พ่อฉันสนใจแต่แกกับแม่แกจนลืมไปว่ามีฉันเป็นลูกอีกคน
จ๋า พ่อไม่เคยลืมจ๋านะ แต่เพราะจ๋าเป็นแบบนี้ไง ใครๆถึงไม่อยากจะยุ่งด้วย เอามานี่ ตอนนี้หนูรู้สึกยังไง เวลามีคนมาทำแบบนี้กับหนู
พ่อซื้อมือถือใหม่ให้หนูเหรอ
มันไม่ใช่ของลูก แต่เป็นของแคนดี้ เอาไปแคนดี้
หนูไม่เอาหรอกค่ะ
เอาไปเถอะนะ ถือซะว่าน้าให้แทนคำขอโทษที่ลูกน้าทำมือถือของหนูพัง
ขอบคุณค่ะ
พ่อลำเอียง พ่อรักแต่นางลูกติด หนูเป็นลูกแท้ๆของพ่อนะ พ่อทำแบบนี้กับหนูได้ไง หนูเกลียดพ่อ
คุณนาคะมือถืออันนี้หนูไม่เอาแล้วดีกว่าค่ะ
เอาไปเถอะจ๋า เดี๋ยวเรื่องของจ๋า น้ากลับมาตอนเย็นค่อยจัดการ
ไม่ต้องมาสัมออยทำเป็นป่วย แกจะเรียกร้องความสนใจจากพ่อฉันแล้วสิ
น้องจ๋า น้าไม่ได้สำออยนะ น้องจ๋า ทำไมทำแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ถ้าไม่มีแกสักคน ฉันก็จะไม่ถูกแย่งความรักแบบนี้ แกทำให้พ่อฉันไม่รักฉัน แกกับลูกมันเลวด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ
แม่ พี่แม่หนูไม่สบายจริงๆนะหมอบอกว่าออกซิเจนในเลือดแม่ต่ำ
ฉันไม่เชื่อ แกกับแม่แกหลอกได้แค่พ่อฉันเท่านั้นแหละ
ฉันให้พี่ พี่รับไปเถอะนะ
ไม่ต้องมาทำเป็นคนดี
ฉันให้พี่จริงๆนะ พี่รับไปเถอะ
แล้วแกมีมือถือใช้เหรอ
แต่หนูจะไปทำงานเก็บเงินมาซื้อเอง หนูกับแม่มาที่นี่ไม่ได้มาหลอกใครนะคะ แม่ไปพักเถอะนะจ๊ะ ส่วนกับข้าวพวกนี้เดี๋ยวหนูทำต่อเอง
ไอ้หนูไอ้หนูล้างจานเสร็จแล้วมาช่วยเจ๊เช็ดโต๊ะหน่อยนะลูกนะ
ค่ะ
ชิมดูครับ
แม่คะ คุณนาคะ ดูนี่สิ
แคนดี้ หนูไปเอาเงินมาจากไหนอะลูก
หนูไปรับจ้างล้างจานที่ร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านมาค่ะ แล้วก็ไปเก็บขวดเก็บกระป๋องขายมาด้วยค่ะ
ทำไมหนูต้องไปทำงานหาเงินด้วยล่ะแคนดี้
หนูจะเก็บเงินไปซื้อมือถือค่ะ
เอา แล้วมือถือที่น้าให้ไปเมื่อเช้านี้ล่ะ
หนูให้พี่จ๋าไปแล้วอะค่ะ แต่คุณน้าอย่าไปโกรธพี่จ๋าเขาเลยนะ พี่จ๋าเขาแค่น้อยใจที่คุณน้าไม่สนใจเขาเฉยๆ แต่พี่เขาไม่ใช่คนเลวหรอกนะคะ
แคนดี้ลูก เดี๋ยวหนูขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะ แล้วก็ลงมากินข้าวนะลูก
ค่ะแม่
บิล คุณสอนลูกได้ดีจริงๆ ไม่เหมือนผมเลย ผมสอนยายจ๋าไม่ได้เรื่องเลย ผมผิดเอง ที่ต้องทำให้ยายจ๋าต้องกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจแบบนี้
คุณอย่าโทษตัวเองสิคะ ฉันว่าถ้าหนูจ๋าโตขึ้นเนี่ย เขาคงเข้าใจอะไรมากขึ้นค่ะ ให้เวลาแกหน่อยนะคะ กินข้าวเถอะค่ะ
พี่จ๋า
มาฉันช่วยเอง
แต่ว่า
ฉันคุยกับเจ้าของร้านแล้ว เขายอมจ้างฉันอีกคน นี่ เรามาช่วยกันล้างจานให้เสร็จ เราจะได้ไปช่วยกันเก็บขยะต่อ
จ้ะ เดี๋ยวฉันเป็นคนล้างน้ำให้นะจ๊ะ
โอเค
แม่คะ คุณนาคะ วันนี้พี่จ๋าไปช่วยหนูทำงานด้วยนะคะ
จ๋าเนี่ยนะ ไปช่วยแคนดี้ทำงาน
ใช่ค่ะ
อ่ะ พี่ให้
ฮะ ให้หนู ทำไมอ่ะ พี่จ๋าไปทำงานมา พี่จ๋าก็ต้องได้เงินสิ
เอ้า ก็พี่ทำโทรศัพท์หนูพังอ่ะ พี่ก็ต้องชดใช้สิ
พ่อภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ
ทำไมนะบิวถึงต้องร้องไห้ด้วย หนูเป็นเด็กดีแล้วนะบิวจะต้องดีใจไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่ จริงด้วย ถ้างั้น เดี๋ยววันนี้ เราสี่คนพ่อแม่ลูก ออกไปทานข้าวนอกบ้านกัน ดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะ งั้นหนูขออาสา เข็นรถให้นะบิว เอ้ย แม่บิวนะคะ
นี่ หนูจ๋าเรียกน้าว่าแม่เหรอ
ใช่ค่ะ แม่
เย้ ในที่สุดแล้วก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว พี่จ๋า
น้องแคนดี้ น้องนี่สูงกว่าพี่แล้วนะเนี่ย